โอ้โห ตายแล้ว นี่พาโบนี่กี่เดือนเนี่ยลูก18ไหม
9ค่ะ
โอ้19 เดือนเหรอเนี่ยโอ้ย ตายแล้วพาโบ พาโบพาโบ นี่มันไม่ใช่วัวมั้งนี่มันลูกช้างอะ ฮะพาโบ โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บเขาให้ พาโบมันเร็ว ตาย พาโบนี่ลูกใครลูก
การเมืองเนี่ยค่ะ
ลูกการเมือง โอ้ยตัวจะแตกมาเนี่ยลูก
มันชื่อพาโบเพราะแม่มันชื่อพาโบ
อ๋อแม่ชื่อพาโบ โอเค โอ้ พาโบจะไปไหนลูก เชื่องมากไม่ได้ฝึกจูงนะเนี่ยน้องฮารา แต่เชื่องมาก
ลูกการเมืองชื่อคริสเตีย
โอ้โห สุดเลยนี่สุดเลยโอ้ โอ้นี่มาเฉิดฉายหนึ่งมาเฉิดฉายหนึ่งมาเฉิดฉายอีกหนึ่ง อาจจะพาดูก้นหน่อยให้พาโบกินไปกินฟางหน่อย พาโบนี่โตมากับฟาง พาโบนี่โตมากับฟางโอ้โห พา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  นี่เลยโอ้ซะ นี่ไง โอ้ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ยนึกไม่ออก <laughs> โอ้ แดงดีจังอ้าวมาแล้วสวัสดีครับเบนซ์ สวัสดีนะครับคุณเบนซ์ครับนะวันนี้พามาชมของสวยๆงามๆกัน ที่ Loong Chow FaRm ครับ ถ้าอยากปรึกษาก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 ครับ นะตัวแรกนี้เป็นเจ้าพาโบนะตอนนี้อายุ กี่เดือนนะลูก
อายุ19 เดือน
19 เดือนนะครับเกิดวันเดือนปีอะไรลูก
เกิดวันที่8 เมษายน 2565
8 เมษายน 2565เกิดเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
เนาะโอ้วันนี้มีน้องธรามาช่วยนะครับก็จะได้ข้อมูลรายละเอียดบึ้งปั้งเลยบึ้งปั้งเลยนะพาโบสวัสดีครับคุณนัทสวัสดีครับคุณชันฟ้าสอนสวรรค์สวัสดีบังโอสวัสดีครับ นี่คือเจ้าพาโบลูกเจ้ากำเมือง3354นะครับในวัย19 เดือนเดือนหน้าก็น้องเต็มตัวจะ ไปเป็นคุณแม่นะครับนะเดี๋ยวกำลังหาเจ้าบ่าวให้อยู่ กำลังหาเจ้าบ่าวให้อยู่เพราะว่าเป็นน้องที่ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะหาเม็ดอนู สีขาวตรงไหนไปแซม ตรงตามตำรับ Loong Chow FaRm ก็จะประมาณนี้ใครๆแบ่งนะ แม่พันธุ์ Loong Chow FaRm ไปก็จะรู้ว่าเลือดร้อย Loong Chow FaRm สีจะประมาณนี้นะครับ นี่เลยอ่ะ นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันต่อเลยไหมคะ ไปต่อเลยนะนี่คือเจ้าพาโบเบอร์ 38/65 นะครับลูกเจ้าการเมือง3354นะพามาชมความสวยงามกัน ต่อมามาชม ชุดนี้ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหม คุณปรเวศอ๋อไม่ได้แบ่งครับชุดนี้เป็นชุดแม่ทดแทนครับคุณปอครับ นะฮะ เป็นชุดแม่ทดแทนครับของเราจะมีเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ประมาณสักปีหนึ่งตั้มต้นจะเก็บวัวประมาณสัก40ตัวครับเพศเมีย เก็บไว้ใครนี่เลยเก็บให้คนนี้ นี่ครับเก็บไว้คนนี้นะฮะไว้ต่อยอดต่อครับ ต่อมานี่เป็นเบอร์ 92/65 นะครับ 92/65 ตัวนี้อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ16 เดือนค่ะ
อายุ16เดือนนะครับเป็นวัวเฟรม ลึกๆนะเม็ดสีจัดจ้านนะครับแล้วก็เป็นทรงที่เขาเรียกอะไรขึ้นแท่นพิมพ์ไว้อย่างสวยงามแข้งคงแข้งขาเพศเมีย ต้องแบบเนี้ยประมาณเนี้ยจำแบบไม่บุ้มบ้ามมากเพราะว่าถ้า ใหญ่กว่านี้มันจะกลายเป็นกึ่งไปเป็นเพศผู้เนี่ยแล้วดูใบหน้าเนี่ยความเป็นเพศเมียก็สูงเพราะฉะนั้นอัตราการผสมติดก็ดีผสมติดก็เขาเรียกอะไรความถี่ในการให้ลูกก็สูงนะครับเรื่องของฮอร์โมนเพศเมีย สวัสดีครับคุณพงศธรนะครับสวัสดีครับนะฮะนี่ชื่อน้อง
เอลเล่ค่ะ
เอลสเล่นะครับนะฮะเบอร์92ชื่อน้องเอลสเล่นะครับ พ่อเนี่ยเป็นเบอร์ 68/62 เป็นสายไอรอนแมน นะครับเป็นสายไอรอนแมนแม่เป็นแม่นอกก็ลูก
แม่เป็นแม่นอกค่ะ
แม่นอกนะครับเป็นแม่นอกนี่เลยนะนี่คือน้องเอลสเล่นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับภาษาอังกฤษอาจจะเขาเรียกอะไรพูดเหมือนแบบออกจากจริตจริตหน่อยเพราะว่าลิ้นกระดกไม่ทันอ่ะต่อมานะครับนี่เป็น วัวของ ค่ายมาริโน่นะครับที่ตั้มไปงานฮุสตันล่าสุดแล้วก็ไปได้กลับมาเพียงหนึ่งตัวถูกใจแล้วก็ราคาโหดมาก นะราคาตอนที่เขาเปิดมา 35,000 เหรียญ นะครับนะฮะชื่อน้องเดว่านะครับน้องเดว่า660/3นะครับเป็นลูกของเลบานะครับ แล้วก็ทางพ่อเนี่ยเป็นสายดอฟฟินนะครับดอฟฟินถ้าจำไม่ผิดนะถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้อายุ18เดือนนะครับเพราะว่าเป็นน้องของเจ้าพาโบเดือนหนึ่งนะครับเป็นน้องของเจ้าพาโบเดือนหนึ่งก็เหมือนกันเดี๋ยวเดือนหน้าก็เต็มตัวผสมแล้วเป็นวัวทรงที่ค่อนข้างจะออกไปแนวโครงสร้างนะเป็นแนวโครงสร้างแต่ตั้มชอบตรงส่วนของใต้ท้องเขามีระนาบแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนกันเลยระนาบเดียวกัน นะครับระนาบเดียวกันตั้มชอบที่ตรงส่วนของใต้ท้องที่มีระนาบที่สวยมากๆแนวสันหลังนะครับไม่มีเป็น แอ่นเลยนะฮะแล้วก็ ตรงส่วนของใบหูมีติดโบ๊ท ทางนู้นที่เขาให้ใบเซอร์มาเป็นวัวแดงนะครับเป็นวัวแดงแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูหน่อยว่าแต่ตั้มทำการบ้านไปล่วงหน้าแล้วแหละว่าจะใส่อะไรน้ำเชื้อมีแล้วนะครับก็เตรียมตัวรอผสมรอบแรกสวัสดีน้องสุธีวันนี้มีน้องสาวเรามาช่วยนี่สุธี นี่เป็นไง วันนี้ป่วยผู้ป่วยไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยสวัสดีครับคุณนาทีนะฮะสวัสดีครับวัวกินหญ้านะครับสวัสดีครับ คุณ ธนบดีนะฮะธนบดีสวัสดีครับภาษาอังกฤษก็พยายามจะอ่านให้ได้นะครับมาไปกันต่อเลยนี่คือเจ้าเดว่านะ เป็นวัวพุทธจากฟาร์มาริโนนะครับก็เป็นวัวที่ตั้มกำลังจะใส่เรื่องของเนื้อเข้าไปนะครับใส่เนื้อเข้าไปส่วนวัวของตั้มมีเรื่องเนื้อมหาศาลและเม็ดสีมหาศาลมากๆนะครับในแต่ละตัวอย่างเจ้า เอส
ฮะ
อย่างเจ้า
เอลเซ่เอลเล่
เอลเล่นะครับอย่างเจ้าเอลเล่เนี่ยฮะนะครับเบอร์92นี่ก็เนื้อมหาศาลสุดๆลึกมากนะแล้วก็เจ้าพาโบอ่ะแล้วเดี๋ยวมาต่อกัน มีน้องอะไรให้ชมกันอีกอ่ะเริ่มจากนี้เลยเบอร์67น้องลาคะ เบอร์ 67นี่เลยเอาเดียวๆก่อนแล้วกันเนาะ
เจ็ดค่ะ
โอ้โหนี่ก็ไม่ธรรมดาตัวนี้เป็นสาย JD Hutchin 840 Graduate นะครับนะฮะพ่อเป็น840 Graduate นี่เป็นไงฮะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้องเคอริค่ะ
ชื่อน้องเคอรินะครับน้องเคอริอายุเท่าไหร่คะลูก
อายุ17 เดือน
17 เดือนนะครับนี่น้องเคอริอายุ17 เดือนนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เป็นพ่อที่ตั้มไม่เคยใช้แล้วก็ได้ลองใช้ดูเจอกับสิ่งที่เราเห็นตั้มส่วนใหญ่เวลาตั้ม ใช้ทางลัดนะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เหมือนกันตั้มจะดูผลงานเขาก่อนที่จะเลือกใช้ตั้มไม่ค่อยดูโปสเตอร์นะเพราะส่วนใหญ่โปสเตอร์เขาจะเขาเรียกมโนมาให้เข้าใจเขามโนมาให้ไหมมโนมาให้ในประเทศไทยนี่มโนเยอะมากเลยนะครับโปสเตอร์เพราะฉะนั้นแค่โปสเตอร์ไม่ตรงกับตัววัวมันก็เหมือนความซื่อสัตย์ที่ไม่ตรงกันแล้วอะแล้วเราจะเลือกใช้ไปทำไมอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเลยข้อแรกเลยตั้มก็จะเลือกตัวของ ผลงานก่อนนะครับในการเลือกใช้น้ำเชื้อเนี่ยครับลูกเกตเอท JD Hutchin นะฮะ840เป็นน้องตัวหนึ่งที่ร่างกายมาดีมากด้วยอายุเท่าไหร่นะลูก
17 เดือน
เคลินี่อายุ17 เดือนนะครับนี่17 เดือนมาดีมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ตั้มบอกเพื่อนๆได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆดูโปสเตอร์หรือใบผสมเทียมแล้วดูแล้วมัน นี่มันวัวบ้านเราหรือมันวัวที่เขาเรียกอะไรนอกโลกก็น่าจะคิดนะว่าเขายังไม่มีความจริงใจให้กับเราเราก็ควรจะใช้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนั่นคือ choice ที่2นะครับ choice แรกเราเห็นรูปมันจากโปสเตอร์ทั่วไปอยู่แล้วแหละนะแล้วเราก็ต้องไปตามหาดูตัวจริงนะครับนะฮะหาดูตัวจริงในคลิปมีแยะให้เป็นคลิปตามเดินนะแล้วก็ไปดูผลงานเขาแล้วถึงจะมาใช้ว่ามัน match กับ แม่วัวเราหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับนะฮะมันเกิดจากการนั่งนะครับทำการบ้านมากกว่าคำว่าตัวไหนก็ได้แล้วก็ดูโปสเตอร์แค่นั้นผ่านๆมันท้อง9เดือนอ่ะมันท้อง9เดือนการทำงานก็ลำบากนะท้อง9เดือนแล้วปุ๊บถ้าผสมติดมาแล้วท้อง9เดือนมามันเข้าใจคำว่าพลุงพลังไหมมันจะกลายเป็นพลุงพลังอ่ะนะผมสมติดก็จริงแต่มันไม่ตรงตามเป้าหมายที่เราจะปรับปรุงพันธุ์ นะครับนี่คือทางลัดนะที่ตั้มก็บอกเพื่อนๆได้เท่านี้ที่เหลืออยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่า อยากจะดูโปสเตอร์ที่มันจริงหรือว่าอยากจะไปดู โปสเตอร์ที่มันไม่จริงใจก็ว่ากันไปนะก็ไปตามดูเอาว่าคลิปจริงมันมีหรือเปล่ารูปร่างมันเป็นยังไงมันตรงโปสเตอร์ไหมนะฮะแล้วก็ไปดูนะครับผลงานของลูกเหล่าเขาว่า เด่นตรงส่วนสรีระที่เราต้องการหรือเปล่าดูอย่างนี้เนี่ยครับมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่องไม้ขีดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมมาเป็นกล่องไม้ขีดเลยนี่คือเจ้าเคอรี่นะเจ้าเคอรี่อ่ะไปดูกันต่อโอ้โหเพิ่งไปได้ไม่กี่ตัวเอง มาชมกันต่อต่อมาเป็นเบอร์ 41 ค่ะ
41
โอ้โหสวยมากตัวนี้ลูกเป็นลูกโนเบิลนะครับ เป็นลูกโนเบิลนะฮะ เบอร์ 41 ชื่
เบสซี่
อเบสซี่นะครับนะฮะน้องเบสซี่อายุเท่าไหร่คะ
19 เดือน
19 เดือนนี่ก็เดือนหน้าผสมแล้วเหมือนกันนะครับมีเป็นสัตว์มาแล้วนะครับแจ้งเป็นสัตว์มาแล้ว2 รอบนะครับน้องเบสซี่ 41 เป็นลูกเจ้าโนเบิลนะฮะแน่นอนโนเบิลมันจะได้สัดส่วนตรงส่วนขานะครับที่ เนี่ยโชคดีว่ามันไม่ใหญ่จนเกินไปดูยังมีความเป็นเพศเมียเข้ามาอยู่ในตัวนะแล้วก็แน่นอนดูอันนี้ เป็นไงครับโอ้โห แม่เป็นใครลูก
แม่เป็นเอมม่า 137/62
นี่ แม่เป็นเอมม่านะเป็นวัว Loong Chow FaRm นะครับ ทางสายแม่เนี่ยเป็นลูกเจ้าฮาเล่358/6พูดง่ายสายเวสตินมาปะทะกับเจ้าโนเบิลเนี่ยฮะออกมาทรงที่เห็นใครที่มีนะครับเป็นลูกสาวฮาเล่นะจะเอาโนเบิลไปลองใช้ดูก็ได้นะนี่ก็เป็นหลานฮาเล่นะครับแล้วก็เป็นลูกสาวเจ้าโนเบิลลองไปใช้กันดูนะก็โอเคเหมือนกันนะโอเคเลยนะอ่ะแล้วมาดูกันต่อนี่มาดู น้องเบอร์70ค่ะลูก จะดูเปื้อนๆหน่อยนะน้องเคยเป็น LSD แต่ว่า LSD ไม่สามารถทำให้น้อง มีหุ่นหรือว่ามีมัดกล้ามลดละไปเลยน้องเบอร์70เอ้ามาบังอะไรลูก มาบังอะไรมานี่น้องเบอร์70ครับ ชื่ออะไรคะ
เดวิลเบล
เดวีเบลเดวีเบล ชื่อน้องเดวีเบลเบอร์70ตัวนี้นะครับน้องเป็นลูกของดัตตันนะครับดัตตัน BRC นะครับ376/8เนี่ยฮะ376/8แม่นะครับเป็นเบอร์43/60นะครับแม่นี่เป็นสายของ ฮาเล่ไหม
แม่ไม่ใช่สายของฮาร์รี่ค่ะเป็นสายของ5/57
โอเคแม่เป็นลูกของเป็นสายเอลโมนะครับนะฮะเบอร์43เนี่ยเป็นสายเอลโมตัวนี้จะเป็น ตรงส่วนของ ดัตตันนะครับไขว้กับเอลโมนะครับเบอร์43/60เนี่ยนะฮะเป็นสายของเอลโมนะครับแล้วก็มาปะทะกับดัตตันสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะเอลโมมันจะมีช่วงนี้นะครับเอลโมเป็นช่วงนี้ดัตตันมันจะมีช่วงนี้นะเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะแต่ข้อชี้แนะนะครับดัตตันจะอ่อนเรื่องนี้มากนะครับคือถ้าเห็นช่วงนี้มาเขาเรียกอะไรช่วงไม่ smooth ตรงช่วงนี้มันจะดูไม่ smooth มันจะดูออกเป็นแนวตัดขึ้นไปเลยอะนะครับมันจะเป็นแนวตัดขึ้นเลยมันก็เลยทำให้ดูว่าตรงช่วงน่องช่วงนี้นะครับเนื้อมันหายไปแต่จริงๆมันเด่นมากร่วงช่วงตูดแต่ว่าตูดมันจะตัดหายไป1 step แบบนี้นี่ดู เห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือดัตตันที่ได้ออกมาเต็มข้อเลยนะครับแต่มันได้วัวลึกลงด้วย นะครับได้วัวลึกลงด้วยตรงส่วนของด้านนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เป็นเอลโมสายเอลโมตัวแม่ที่เขามีอยู่แล้วนะครับส่วนหลังนะครับหลังนี่ หลังตัวนี้มาจากแม่เลยนี่ หลังตัวนี้มาจากแม่เลยนะครับหลังดีมาก
ให้ทายค่ะว่าวัวตัวเนี้ยกี่เดือน
กี่เดือนอ่ะตัวนี้น้องฮาราบอกกี่เดือนให้ทายนะครับน้องเดวิลเนี่ยกี่เดือนเดวิลบิลนี่กี่เดือนลูก
17
17 เดือน น้องฮาราบอก ให้ทายดูตัวนี้17 เดือนก็คือต้องผสมประมาณเดือนมกราไปแล้วนะครับนะฮะตัวนี้ต้องมกราไปแล้วนะต้องมกราไปแล้วถึงจะเริ่มผสมกันได้นะฮะของตั้มส่วนใหญ่จะดูเรื่องของ body score เป็นหลักนะครับดูง่ายๆคือดูของร่างกายนะครับมากกว่าอายุนะครับถ้าร่างกายตั้มดูแล้วมันเต็มอิ่มมัน firm แล้วตั้มถึงจะผสมถึงจะอายุ2 ขวบ2 ขวบกว่าก็ตามตั้มถึงจะผสมตั้มจะไม่ดูเรื่องของอายุสักเท่าไหร่ตั้มมาดูความ firm ทางลัดนะทางลัดแคมดูไลน์นี้ได้ทางลัดเยอะแน่นอนนะครับดู มีทั้งพ่อพันธุ์ที่เราผสมที่มีน้ำเชื้ออยู่ในบ้านเราแล้วก็ คนที่มีเหล่าของลุงเชาวน์ฟาร์มนะครับ FC สบายๆเลยอ่ะดูนี่ เป็นไงโอ้โหมันไม่ใช่แบบว่าแค่ตัวสั้นๆมันยาวนะแล้วมันลึกมากเม็ดสีกระฉับกระเฉงมากสวัสดีครับเด่นชัย ใช้ ลัมปีหรือเปล่าครับใช่ตัวนี้เคยเป็นลัมปีนะนี่ตัวนี้คือบาดแผลของลัมปีแต่ลัมปีไม่ทำให้พันธุกรรมน้องไปไหนเลยพันมาให้อะไรไม่ลดละลงเลยนะอายุ17 เดือนแต่ เป็น17 เดือนที่โอ้โหมาแล้วอ่ะเดี๋ยวพามาชมกันต่อเจ้าสาวมาอีกหนึ่งนะครับเบอร์104ตัวนี้เป็นลูกของ 19/5 เมนโซนะครับเป็นลูกของ 19/5 เมนโซอ่ะตัวนี้ชื่ออะไรคะน้องฮาราคะ
ลอตเต้ค่ะ
ลอตเต้นะครับนะฮะไม่ใช่หมากฝรั่งนะตัวนี้เขาชื่อลอตเต้นะครับเบอร์104เป็นลูกของ เจ้า 19/5 เมนโซนะฮะซึ่งน้ำเชื้อในไทยตั้มว่าน่าจะไม่มีแล้วนะตอนนั้นตั้มได้มาจากที่พรชัยอินเตอร์เทรดก็โฆษณาให้เลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีเพราะตั้มมีปุ๊บตั้มก็จะกว้านเก็บนะฮะมันเป็นวัวที่ทำให้ได้เหลี่ยมดีเนี่ยเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยครับนะฮะแต่ความยาวได้มาจากแม่นะครับแต่เจ้า 19/5 เมนโซมันได้เหลี่ยมอย่างเงี้ยดีมากๆนะฮะความยาวนี่ได้จากแม่นะครับความสูงได้จากแม่แม่มีสองส่วนนั้นนะครับตัวนี้แม่จำรู้จักดีจำได้นะฮะ น้องลอตเต้104อายุเท่าไหร่คะลูก
15 เดือนค่ะ
15 เดือนโอ้โหดูตูดนะครับดูตูดนี่โอ้โห15 เดือนเป็นไงครับโอ้โห นี่แหละวัวเทาวัวเทาแท้ๆเลยเป็นไงฮะโอ้โห แล้วจะบอกว่าเอ๊ะทำไมวัวราคา ของที่ลุงเชาวน์ฟาร์มราคาเป็นราคาที่ จับต้องได้และคุณครับคุณภาพแบบนี้ทุกท่านได้เจอกันประจำมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพศผู้แดงเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับคุณหยกมรกตฝาก ทักแชทให้ตั้มหน่อยครับฝากทักแชทให้ตั้มหน่อยแล้วเดี๋ยวตั้มจะได้เข้าไปตอบให้นะครับใน inbox ก็ได้ครับนะครับคุณหยกมรกตนะฮะขอบคุณมากครับที่สอบถามเข้ามา มาสวัสดีกันอีกสักรอบหนึ่งสวัสดีครับคุณสุรัตน์ครับนะฮะสวัสดีครับ น้องเด่นชัยสวัสดีโอ้โหยังลืมสวัสดีกันเรา สวัสดีครับยามเย็นสวัสดีครับคุณสุเมธครับมีแต่สวยๆทั้งเลยขอบคุณมากครับคุณสุเมธ คุณธนกิจสวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับคุณธนกิจครับคุณสิริโรจน์สวัสดีครับ FC ครับโอ้โหอันนี้รักเลยครับเป็น FC อย่างนี้รักเลยรักมากๆนะมีอะไรก็ inbox กันเข้ามาสวัสดีครับคุณต้อม DC ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอภิชัยครับสวัสดีครับคุณ กัตวิทย์นะครับ FC จากนครสวรรค์ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์สวัสดีครับคุณเดี่ยวรอดพันตุงสวัสดีครับ นะฮะสวัสดีครับคุณณทีนะครับนะ โอเค ไปวันนี้ก็พามาชมพัฒนาการที่ เรารักแล้วเราก็ชอบนะครับเกี่ยวกับไอสัตว์หน้าขนชนิดเนี้ยที่เรียกว่าวัวนะเราพามาชมว่าพัฒนาการในอายุช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คุณทิติพงศ์ถามว่า สำหรับตัว เท่าไหร่เนาะถ้ามีชุดหย่านมหรือว่าเป็นชุดที่ดันขึ้นมาใหม่นะครับนะฮะถ้าชอบ ก็ทักแชทได้เดี๋ยวตั้มจะ ส่งให้ดูทาง inbox นะครับเรามีนะฮะอาจจะไม่เยอะมากแต่คุณภาพประมาณนี้แหละแต่จะรุ่นเล็กกว่านี้นะครับนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสาวๆแล้วเต็มตัวจะผสมแล้วนะครับสำหรับ ชุดที่ตั้มพามาชมชุดนี้ไม่ว่าจะเป็น <laughs> หนุ่มๆไม่แอบมอง หนุ่มๆไม่แอบมองนะครับสวัสดีครับพี่วุฒิสวัสดีครับ สด เปิดกี่คะแนนคุณภูครับคุณภูวิลักษ์นะฮะชุดนี้ไม่ได้แบ่งนะครับแต่มีชุดหย่านมที่เป็นรุ่นน้องลงไปนะครับชุดมีรุ่นน้องลงไปก็สามารถที่จะทักแชท inbox ได้ส่งรูปให้ดูว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับสวัสดีครับคุณนพดลครับสวัสดีครับคุณดุลนะฮะ สวัสดีคุณขวัญหฤทัยนะครับอ้าวสวัสดีครับพี่โรจน์งานบุรีรัมย์มาพี่โรจน์มาก็ดีเลยเตือนหน่อย งานบุรีรัมย์นะจะมีจัดขึ้นวันที่ สัปดาห์คริสต์มาสนะครับสัปดาห์คริสต์มาสนะที่บุรีรัมย์นะฮะทุกท่านที่อยู่ ที่งานบุรีรัมย์และประทับใจนะครับก็ เชิญไปที่งานได้นะครับเดือนธันวานี้แล้วนะครับสัปดาห์คริสต์มาสนะคริสต์มาสจะอยู่ช่วงวันที่25แต่มันงานจะอยู่ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับในสัปดาห์นั้นเลยนะครับนะฮะแล้วก็สวัสดีครับคุณเอกชัยแล้วก็แน่นอนงานที่ใกล้จะถึงนี่งานนึงก็คืองาน โคเนื้อกำแพงแสนนะครับในสัปดาห์ที่2ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเดือนธันวาเหมือนกันนะฮะไปงานกำแพงแสนเสร็จปุ๊บงานที่เก่าแก่ที่สุดงานประกวดที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ไปดูงานที่คึกครื้นนะครับแล้วก็จัดดีมากๆเพราะผู้จัดเขาเรียกอะไรทำด้วยกำลังนะครับแล้วก็จัดสรรหานะครับนะฮะทุกไอเดียด้วยตัวเองเลยนะครับอย่าง พี่โรจน์นะครับนะเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็เป็นหนึ่งงานครับที่ทางภาคตะวันออกนะครับสามารถมา เจอแล้วก็พบคุยกับตั้มได้เช่นเดียวกันไปออกบูธเหมือนกันเลยนะครับสวัสดีครับวินาเลศครับนะฮะ8 ถึง 10 เดือนตัวเท่าไหร่ครับคุณภูฝาก inbox ให้ตั้มนิดนึงเดี๋ยวตั้มส่งรูปให้ดูดีไหมดีไหมจะได้แบบสะใจไปเลย นะครับสวัสดีครับคุณสลันนะครับกากถั่วเหลืองสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับนะฮะขอบคุณมากๆไปแล้วเดี๋ยว ตั้มขอลาไปกับชุดเด็กๆชุดสาวๆนะครับนะฮะชุดนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะเตรียม ไปแล้วนะครับชุดเดือนหน้าก็จะเตรียมตัวออกจากที่บ้านนะครับเพราะตอนนี้อยู่ที่บ้านไปสู่คอกใหญ่แล้วนะฮะสำหรับชุดสาวๆไซส์ประมาณสัก17 ถึง 19 เดือนนะครับชุดนี้เตรียมตัวไปหาสามีนะครับเตรียมตัวไปหาสามีในอนาคตนะฮะก็ฝากดูด้วยว่าเจ้าพาโบนะครับกับเดว่านะครับตัวนี้พาโบ breed เองเดว่านี่ไปนำเข้ามาเองนะครับรอดูว่าสองสาวนี้ตั้มจะ breed ออกไปทางทิศทางใดนะครับสำหรับบราห์มันเลือดร้อยชุดนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูกันเนี่ยเจ้าสองตัวนี้นะมันมาแบบโอ้โหแบบ โอ้ประกอบร่างกันได้นี่มันจบเลยนะ ก็รอดูแล้วกันเนาะว่าฝากเพื่อนๆหรือว่า FC ทุกท่านเลยที่มาดู3สีจุดเด่นเลยนะครับนะฮะ6พาโบเดว่านะครับแล้วก็น้องคิรินะครับเบอร์67นะฮะว่า อนาคตลูกเหล่าเขาจะเป็นยังไงจำชื่อไว้นะ คิรินะครับพาโบเดว่านะครับคิริพาโบเดว่านะ ช่วยกันจำช่วยกันฝากหน่อยตั้มมีวัวเป็นร้อยๆตัวบางทีจำชื่อก็ยากหน่อย <laughs> นี่วันนี้โชคดีมีน้องทารามา ช่วยนะครับเรื่องของบันทึกนะครับประวัติเพราะว่าบันทึกประวัติของตั้มละเอียดแน่นอนนะฮะมีวัวจะกี่หมื่นตัวก็สบายเพราะเรามีเรื่องของการจัดการที่สูงนะฮะแล้วเราก็การทำงานละเอียดและรอบคอบสุดๆนะครับเพราะพันประวัติเป็นเหล่าที่ไม่ใช่แค่ตั้ม เท่านั้นน้องทาราครับจะเป็นเรื่องของอนาคตที่น้องทาราจะได้เอาไปใช้ด้วยนะครับโอเควันนี้ขอลาก่อนขอบคุณมากครับนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่นี่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชกับ Loong Chow FaRm ฟาร์มที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมา50กว่าปีทุกท่านได้พันธุกรรมไปไม่ใช่แค่หลักหมื่นหรือหลักแสนครับทุกท่านได้ไปหลักร้อยล้านเพราะเราลงทุนในพันธุกรรมมา50กว่าปีแล้ววันนี้ขอบคุณมาก นะครับสวัสดีและลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ